มาเห็นจ้าจ้าแล้วพี่น้อง นี่ล่ะผมว่าผมมาเห็นจ้าจ้าแล้วพี่น้องแต่ว่ามาข้าวเดียววะ โอ้ยมาท่านข้าวเดียวพี่น้องเลิกงานแล้วค่อยมา ป๊อดมันบ่แม่นรถคันน้อยๆตัวนี้พี่น้องตัดปึ๊บ เบิ่งบัดมันสิลงบัดนี่เบิ่งบัดมันลงพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตั้งกึบ เบ้ยคักแน่บ่บาดนี่ เบิดเอียดเสียดครับ ผมมาเห็นจน จนเพิ่นเลิก ผมมาเห็นจนเพิ่นเลิกแล้วครับพี่น้องเพิ่นเบิ่งดูตั้งข่าวอากลากอยู่พุ่นพี่น้อง จบข่าวพอดีผมมาอู้เสียดายมาบ่ท่าน มาอีกแล้วก้อนหนึ่งโอ้ยมาอีกท่านก้อนหนึ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งแกชัดๆเด้อ ได้แน่นอนนี่ดิพวกน่ะ เอาให้เห็นจ้าๆเลยพี่น้อง ผมว่าบ้านเฮายังบ่มีดอกแบบนี้นะ ผมคิดว่านะครับ อันนี้ผมบ่รู้ถ้ามีก็ต้องขอโทษนะครับ ผมบ่ได้บอกว่า ดีกว่าหรือบ่ดีกว่านะแต่ว่า ผมบ่เคยเห็น จะจะแบบนี้ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่ ปูตัดปึ๊บ ตั้งกึบ ได้แล้วห้าหมื่นวอนนะครับผมปึ๊บปึ๊บเอ้ยอีพ่อแม่เว้ยผมบ่เคยพ่อเคยเห็นนักเตียบัดบ้านนอกแต่ว่าบ่เคยพ่อเคยเห็นนักเตียพี่น้องเอ้ยเบิดไปอีพ่อ เบิดแล้วครับ ไปอาดลาด บู๊ยซื้อส่งกลับบ้านคันละจักบาทวะ โอ้บ่มันคันน้อยๆเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยไปก่อนเพิ่นเดี๋ยวสิเพิ่นเหยียบข้อเด้อนี่มอเตอร์ไซค์ สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ยแบบนี้ก็มีครับพี่น้อง รถอัดฟางเกาหลีแบบนี้ก็มีนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถอัดฟางอีกอีกแบบหนึ่งครับผม ถ้าบ้านเฮาก็คือยัง คือยังบ้านเฮานี่ผมก็เห็นอยู่แต่ว่า เออมัน โอ้นี่ตัดเฟี้ยงบ่ขาดตัวนี้ บางอันก็ขาดโอเค โอ้ เออบางอันก็บ่ขาดบ่บ่ขาดเพิ่นก็บ่ดึงออกครับพี่น้อง นี่ โอ้อัดแบบนี้เลย โอ้ผมกำลังสิไปหาเมียผมผมเห็นผมเลยมาถ่ายโอ้ยังไปมาคือคนไทยแท้คั่นนี่ ยังส่งนี่ว่ามันคนไทยแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ยข้าล้อข้าล้ออุ้ย โอ้ ถอยเหยียบล้อไหมเว้ย เออมันสิออกมาแบบไหนเด้อ ผมสิไปหาเมียผมผมเห็นผมเลยฟ้ากมาถ่ายครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เห็นว่าเกาหลีนี่ มันมีหลายอย่างครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพันสิพันแบบใดเด้อ เบิ่งกันจ่อๆเลย ให้สวัสดีแล้วล่ะเราเสียทายอยู่มั้ง นี่นี่เบิ่งพี่น้องมันมันสิต้อมมันสิ โอ้ นี่มันเข้าแบบนี้ตัวนี่ มันเตะเข้าแบบนี้เลย มันเป็นเล็กเศร้าเข้าไปครับพี่น้องเป็นเล็กเศร้าเข้าไปครับผม เฮ้ยวะ เบิ่งกันชัดๆเลยพี่น้องเบิ่งกันชัดๆเลย โอ้ เอ้าอันนั้นก็แก่เฟี้ยงไปคือกันนั่น อันนั้นแก่เฟี้ยงมาแต่ไสบุนี่ โอ้พี่น้องนี่ บ้านเฮาก็มีอัดแบบนี้ครับพี่ ความเขาแบบนี้เลย เดี๋ยวมัน ก็สิมามัด สิมามัดแบบนี้ครับ มามัดแบบนี้ มัดแล้วมันก็นี่ละ ท่านก็มีเสือกมัดน้ำ ตัวออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับพี่น้อง โอ้แน่นอนเนี่ยแบบนี้ก็ดีนะ อันนั้นรถชีพนั่น นั่นรถชีพรถชีพก้อนฟางครับพี่น้อง รถชีพก้อนฟาง ผู้หนึ่งถ่าผมอยู่หนทางคุณ ผู้หนึ่งถ่าอยู่หนทางคุณ คำเลี้ยวครับพี่น้องคำเลี้ยว อุ้ย ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆได้มาเบิ่งน้ำกันผมมีอย่างผมสิมาให้พี่น้องเบิ่ง มีอะไรดีๆจะเอามาเสนอให้พี่น้องคนไทยได้ดูนะครับว่า เทคโนโลยีของประเทศเกาหลีใต้เขามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนสมสวนสมปลูกปีปีกายนี่ สวนสมปลูกปีกายนี่ ปีแรกๆเขาปลูก ปีแรกๆเขาปลูกพวกมะเขือครับ ปีแรกๆปลูกมะเขือ บักอืออหย่างต่างๆหลายอย่าง ปีนี้ เขาปลูกโสม ปีนี้ปลูกโสมครับผม นี่เกิดแล้วต้นนั้นเกิดแล้วเบี้ยได้น้อยหนึ่ง เบี้ยโสมเบี้ยได้น้อยหนึ่งครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมีอย่างดีๆสิมาเสนอให้พี่น้องเบิ่งคุณก้อนหนึ่งขาวๆ คุณก้อนเขาเลี้ยงกันไว้เนี่ย
เอาคือบ่ปั่นบ่นี่ เอา ปั่นฟางแล้วบ่ นี่รถคีบนำก้น ว้าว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  ไฮ่นี้ได้ห้าสอบ โอ้ได้ห้าม้วน ลืมคาว ไฮ่นี้ได้ห้าม้วน ไฮ่ก็บ่ใหญ่ปานใด
มาเห็นจ้าจ้าแล้วพี่น้อง นี่แหละผมมาผมมาเห็นจ้าจ้าแล้วพี่น้องแต่ว่ามาข้าวเดียววะ โอ้ยมาท่านข้าวเดียวพี่น้องเลิกงานแล้วค่อยมา ป๊อดมันบ่แม่นรถคันน้อยๆตัวนี้พี่น้องตัดปึ๊บ เบิ่งบัตรมันสิลงบัดนี่เบิ่งบัตรมันลงพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตั้งกึบ เบ้ยคักแน่บ่บาดนี่ เบิดแอดแสดครับ ผมมาเห็นจน จนเพิ่นเลิก ผมมาเห็นจนเพิ่นเลิกแล้วครับพี่น้องเพิ่นเบิ่งดูตั้งขาวอากลากอยู่พุ่นพี่น้อง จบข่าวพอดีผมมาอู้เสียดายมาบ่ท่าน มาอีกแล้วก้อนหนึ่งโอ้ยมาอีกท่านก้อนหนึ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งแกชัดๆเด้อ เบ้ยแน่นอนนี่ดิพวกน่ะ เอาให้เห็นจ้าๆเลยพี่น้อง ผมว่าบ้านเฮายังบ่มีดอกแบบนี้นะ ผมคิดว่านะครับ อันนี้ผมบ่รู้ถ้ามีก็ต้องขอโทษนะครับ ผมบ่ได้บอกว่า ดีกว่าหรือบ่ดีกว่านะแต่ว่า ผมบ่เคยเห็น จะจะแบบนี้ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่ บูตัดปึ๊บ ตั้งกึบ ได้แล้วห้าหมื่นวอนนะครับผมปึ๊บปึ๊บเอ้ยอีพ่อแม่เว้ยผมบ่เคยพ่อเคยเห็นนักเกียบัดบ้านนอกแต่ว่าบ่เคยพ่อเคยเห็นนักเกียพี่น้องเอ้ยเบิดไปอีพ่อ เบิดแล้วครับ ไปอาดลาด บู๊ยซื้อส่งกลับบ้านคันละจักบาทวะ โอ้บ่มันคันน้อยๆเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยไปก่อนเพิ่นเดี๋ยวสิเพิ่นเหยียบข้อเด้อนี่มอเตอร์ไซค์ สุดยอดครับพี่น้อง เงินล้วนๆนะครับ นี่เงินล้วนๆนะครับนี่ นี่ โอ้ได้หลายคักเนี่ยครับพี่น้อง นี่คือที่เข้าเจ้าปั้นออกมาแล้วเนาะ มีตั้งแต่เงินแต่ทองครับพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เฮ็ดอิหยังก็ เฮ็ดอิหยังก็เป็นเงินเป็นทองกันหมดเนาะ ขายเขาก็รวยขาย ขายเฟื่องก็รวย บ้านนี้ เขาเห็นประโยชน์ของเฟื่อง เห็นประโยชน์ของหญ้า หญ้าเกิดในหน้าเขาเขาก็ปั้นให้เป็นปุ๋ยไปเลย นะครับ แล้ว เฟื่องนี่บางบางพื้นที่บางแปลงนี่ บางแปลงเขาบ่เอา เขาบ่เอาม้วนแบบนี้นะครับ เพิ่นปั้นละเอียดแล้วเพิ่นไถกบเลยครับพี่น้อง เพิ่นพากันไถแล้วตั้งแต่วันที่สอง ผมไปเที่ยวกับตุกกี้มาวันที่สอง ผมกลับมาผมเห็นเพิ่นพากัน ไถหน้านะครับผมไถไถกบฟางไว้เลย เขตที่ตุกกี้อยู่เขาไถกันเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเขตนี้ยังบ่ทันเห็นผู้ใดไถเลย เขาไถกบฟางไว้เลยครับผมมื้อวานนี้เขาก็เริ่มไถกัน นะไถตั้งแต่ต้นเดือนนี้เลยนะครับเพราะว่าดินมันยังซุ่ม ช่วงนี้ดินมันยังสุ่มอยู่นะครับผมมันมันไถง่าย อีกจักหน่อยมันจะแข็งนะครับผมมันไถไม่ได้นะครับผม เขาเลยต้องไถช่วงนี้ไถไถกบเลยเขาจะเอาพานที่แบบ มันเป็นพาน ที่ที่ผมจะจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ไถกบไว้เลยนะครับพี่น้องเพราะเจอฝนเจอหิมะลงมานี่ เฟื่องพวกนี้มันก็จะเป็นปุ๋ยทันทีเลยนะครับพี่น้อง นี่ ฟางพวกนี้ก็เอาไปให้งัว ก็คือผมเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วว่า ก้อนละห้าหมื่นแต่ว่าบางบางคนบอกว่าก้อนละหมื่นห้า ผมถามนายจ้างตุกกี้แล้วย่ามใดเราก็บอกว่าก้อนละห้าหมื่นนะครับพี่น้องห้าหมื่นวอนก็คือพันห้าร้อยบาท หน้าให้นี่ได้ว่าหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบห้าก้อน สิบห้าก้อนคูณห้าหมื่นเข้าไป นะครับก็สิได้หลายหลายแสนวอนอยู่นะครับพี่น้อง นี่ คนบ้านนี้เขาบ่ทิ้งนะครับ แล้วเพิ่นจะไปเฮ็ดปุ๋ยคือผมบอกละเพิ่นจะไปเฮ็ดปุ๋ยผมเห็นมาดามลาลาเพิ่นเพิ่นเอาลงลงลงคลิป YouTube อยู่เพิ่นเอาไป เอาไปเฮ็ดปุ๋ยพะนะ มามัดเฟืองไว้นะครับพี่น้องมัดเฟืองไว้ไว้เฮ็ดปุ๋ยครับพี่น้อง บ้านเฮาก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ อย่าพากันเผาทิ้งครับ ถ้าบ่เผา ก็ปล่อยมันไว้หั่นล่ะครับพี่น้องฮอดยามให้ยามหน้ามาเดี๋ยวมันกับ มันก็จะมุนของมันไปเองครับเพราะว่าบ้านเฮานี่แถวภาคอีสานเฮ็ดหน้าแค่ครั้งเดียวครับผมอย่าได้พากันเผาครับพี่น้องเสียดายของปุ๋ยล้วนๆนะครับพี่น้อง เสียดายแท่นครับผม โอ้ มาบัดนี้ ขาวากลากเลย มาบัดนี้ แม่ผมเอ้ย ขาวอากลากโอ้ผมดูหัวบูคนโอ้หัวบู โอ้